สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม RungLamjai นะครับ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์เป็นเวลานานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมเตรียมตัวที่จะสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารชุดใบลำไยชุดที่สองนะครับ อตอนนี้ก็เริ่มเพสลาดแล้วนะครับ ผมจะใส่ชุดสะสมอาหารดังนี้นะครับ ก็มีปุ๋ยดอกดกนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ กิโลครึ่ง ที่ผมจะใส่วันนี้นะครับ แล้วผมก็จะใส่ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ อีกหนึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำพันลิตรนะครับ ปุ๋ยเกล็ดทั้งสองอย่างนี้ก็รวมกันเป็นสองกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยแคลเซียมโบรอนครับ ผมจะใส่ชุดนี้เพื่อสะสมอาหารนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองของการสะสมอาหารนะครับ แคลเซียมโบรอนเสร็จแล้วก็สาหร่ายทะเลเมจิกโคโลฟิลนะครับ สาหร่ายทะเลก็ใส่หนึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำพันลิตรครับ เมจิกคิวโลฟอร์หรือว่าเมจิกคลอโรฟิลนะครับ อีกหนึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรนะครับ ที่ผมใส่ปุ๋ยดอกดกกับปุ๋ยศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ผสมกันนะครับ เพราะว่าป้องกันการไหม้ของใบนะครับ ใบอ่อนๆแบบนี้ถ้าใส่ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่อย่างเดียว ใบอาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะผสมดอกดกเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันการไหม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพสลาดเสร็จเพสลาดแล้วนะครับ ก็พอดีผมว่าจะใส่สารวันที่แปดตุลานี้นะครับ แต่บังเอิญฝนมันตกมานะฮะ ก็เลยจะเว้นไปอีกสัก สองสาม วันเพื่อให้ดินแห้งนะครับ ถ้าดินแห้งดีแล้วผมก็จะราดสารเลยประมาณวันที่สามสิบนี้แหละครับ สีใบที่เหมาะสมในการราดสารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพสลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเพสลาดอ่อนกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับการราดสารนะครับ สีใบประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับการราดสารเพสลาดอ่อนๆนะครับ แต่สำหรับการพ่นสารอย่างเดียวนะครับ ควรจะให้ใบแก่เลยนะครับ ค่อยพ่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ